ครับวันนี้ อยู่กับช่อง Channel Phongkrit TV นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องโปรนะครับ โปรนี่มันจะออก ประมาณสักอาทิตย์หน้านะครับ ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ ถ้า มันมีโปรมาเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาให้ดูนะครับ โปรด่าน stage พิเศษนะครับ โปรมันยังไม่ออกมานะครับ ถ้า ออกมาแล้วมันจะ มีเว็บ ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเว็บ ว่ามันมีไหม เดี๋ยว มองหาเว็บให้ก่อนนะครับ ของเวอร์ชัน มันยังไม่มีนะครับ มันก็ไม่มีนะครับ ถ้ามีเดี๋ยวผม เอามาลงคลิปให้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอมาสัก อาทิตย์หน้านะครับมัน โมมันน่าจะออกมา เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นสเต็ปพิเศษสักตาหนึ่งนะครับ ที่โปรมีอยู่ก็มี PVP นะครับ แล้วก็ Guild Raid นะครับ Guild Raid ก็ยังโปรได้อยู่นะครับ PVP ก็ยังโปรได้นะครับ แต่สเต็ปพิเศษ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนโปรสเต็ปพิเศษ เวอร์ชันเท่าไหร่นะครับ 4.4.2 ครับ เดี๋ยวเจอกันครับอาทิตย์หน้า หรือไม่ก็อาทิตย์นี้นะครับ สวัสดีครับ